สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ห้องข่าว The Nation วันนี้ชวนคุณวีณามาคุยเรื่องเบาๆ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเบาๆ แต่วันนี้ทำไปทำมากลายเป็นเรื่องหนักๆไปแล้ว
แต่เป็นเรื่องเครียดของบางคน
นั่นก็คือเรื่องภาษีของดาราค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะอะไรคะ
ค่ะ ก็เมื่อเช้าเห็นเกือบทุกหัวนะมีรูปคุณพลอยร้องไห้ก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เกิดขึ้นจากการโต้กันไปโต้กันมาทางโซเชียลมีเดีย
น้ำตาท่วม ของคุณพลอยกับ
กับทางผู้ว่าจ้างบริษัท organizer ที่จัดงานแต่ขั้นต้นเนี่ยมันมีคนไปเขียนใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวเข้าใจว่าไม่ได้ใช้ชื่อแต่คนทุกคนอ่านเนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นคุณพลอย
อืม
ใช้คำว่าเออเหมือนดาราชั้นเลวผู้จัดการชั้นเลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
แล้วก็มีกระแสออกมาทางคุณพลอยเนี่ยก็ตอบโต้โดยการโพสต์ Instagram รูปของตัวเองแต่เป็น wording เป็นข้อเขียนตอบโต้ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้เอ่อมาหักภาษีเขาถ้าตัวแสนห้าแล้วก็มาหักภาษีแล้วก็เคลียร์เรื่องชุดเรื่องอะไรมันมีข้อยิบย่อยแต่สรุปแล้วเนี่ยก็จบบอกว่าขอให้อยู่กันอย่างสันติสุขคุณพลอยก็โพสต์สองสองสองรูป
อืม ค่ะ
Instagram
อืม แต่ไม่จบ
เอ่อก็ไม่จบค่ะเพราะว่าทาง organizer เนี่ยพอเริ่มมีข่าวเนี่ยตัวเองก็จัดงานใหญ่หลายงานก็เริ่มกลัวว่าเฮ้ยเราจะเสียชื่อหรือเปล่า
อืม อืม
โดนโดน attack กลับมา
อืม ฝ่ายเดียวเหมือนกับถ้าไม่พูดก็คือ
เออก็ แล้วก็พอมันเริ่มเป็นข่าวนักข่าวก็อยากฟังทั้งสองฝ่าย
โดนฝ่ายเดียว ค่ะ
ก็มีคนไปคุยกับทางบริษัท organizer ซึ่งเขาก็กลัวเสียชื่อแล้วเขาก็พูดว่าเขาก็หักไปตามระบบอ่าแสนห้าก็หักภาษีหน้าที่จ่ายไป
อื ม ซึ่งตามปกติก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วก็แต่ว่าเนี่ยคุณพลอยเองก็เอาชื่อใครไม่รู้นะมารับเงิน
อืม อ้าว
อ่าสมมุติว่าดิฉันได้แสนห้า
ก็เริ่มเปิดประเด็นขึ้นมาใหม่
อ่าแต่จ่ายให้คุณจินแสนห้าเนี่ย
อืม
ก็มันก็เลยเปิดเปิดประเด็นเรื่องการเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
เปิดประเด็นขึ้นมา อืม
มันก็ถกเถียงกันต่อในสังคมโซเชียลมีเดียก็เริ่มมีกระทู้เรื่องดาราภาษีคุณพลอยเนี่ยก็ไม่ทราบว่าด้วยอารมณ์หรือนึกสนุกหรือว่าแค่เล่นๆนะก็ไปโพสต์รูปอันนี้เหมือนฟังเส้นสุดไปโพสต์รูปกับคุณเป๊กคุณเป๊ก
อืม อืม คือ
ที่เอ่อเป็นลูกของอธิบดีอดีตอธิบดีกรมสรรพคุณเอ่อเป๊กสัญชัยโพสต์รูปกันอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าแคปชั่น
อดีต อืม
don't mess with us
แปลว่า
คล้ายๆว่าอย่ามาซ่ากับพวกเราอะไรเงี้ย
อืม
คือคือรูปเนี่ยมันอาจจะสนุกก็ได้ แต่มันส่อคล้ายๆว่า คุณจินจะบอกว่าฉันน่ะรู้จักผู้กำกับอะไรเงี้ยอย่ามาฟ้องฉันอะไรเงี้ย
ให้รู้นะอืม อ่า
ก็อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดกระแสลบ
ค่ะ
ทั้งโพสต์ในคอมเมนต์ทุกอย่างเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า คุณพลอยก็ถอนรูปนั้นไป
อืม
แต่ไอ้การเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้นักข่าวพยายามได้
มันได้ประเด็นแล้วล่ะอืม
สืบหาข้อเท็จจริงจากทางกรมสรรพากร แล้วก็ท่านอธิบดีเนี่ยดรสาธิตเนี่ยแต่แรกเนี่ยมาให้
ค่ะ
กะแบบให้คอมเมนต์กลางๆนะคะบอกว่าเออจะตรวจสอบอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ตอนหลังไม่ไหวละเพราะว่ามีประเด็นใหม่คือสวมชื่อ
ใช่
อ่าท่านก็เลยบอกว่าถ้ามีการหลบเลี่ยงภาษีแนวนี้จริงเนี่ย ก็จะต้องโดน
ก็ถือว่า มีความผิดละ
ความผิดละต้องดำเนินคดี
อืม
อ่าทีนี้เนี่ยเข้าใจว่าจุดเนี้ย และก็กระแสสังคมเนี่ยก็เลยทำให้คุณพลอยต้องออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้
อืม อันนี้คือเป็นมุมหนึ่งของคุณพลอย
ด่วน
แต่ดิฉันยังมองว่าดาราคนอื่นๆไม่รู้
ค่ะ ใช่เพราะจริงๆแล้วหลังจากที่คุณพลอย ออกมาแถลงข่าวเนี่ยต้องแอบมีคน ผู้มีชื่อเสียงดารา ดีใจส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เรื่องนี้เลิกร้อนแรงเพราะว่ามันมีหลายคน คือมันมีมันมีการทำหลายประเภทแล้วก็ไม่มีใครเลยแม้แต่รายการคุยข่าวเนี่ยไม่มีใครที่อยากจะมาขุดคุยเรื่องนี้
อืม อืม
ทุกคนมีแผลแผลเล็กแผลใหญ่ว่าไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ประเด็นสำคัญคุณพลอยต้องการส่งแมสเสจว่าการที่ใช้ชื่อคนอื่นหรือว่าเกิดอะไรเงี้ยเป็นความผิดพลาดของฝ่ายบัญชีฝ่ายออฟฟิศ back office
อืม
เขาไม่ได้รู้เห็นด้วยอ่ะอันนี้เป็น
ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะ จะโกงนะ
แล้วก็ตอนนี้ไป ชื่อภาษีทุกอย่างกลับไปเป็นชื่อเขาแล้วนะ
อืม
อันนี้คือเขาที่ต้องการย้ำส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็ขอโทษกับการใช้อารมณ์คือเขาต้องการที่จะเอ่อ
อืม
protect ตัวผู้จัดการเขา
อืมแต่เรื่องนี้มันจะจบง่ายๆเหรอคะ
อืมแต่ว่าดารา
ดูแล้วมันคือถึงแม้ว่าเรื่องการทะเลาะกันของคุณพลอยกับ ออร์แกไนเซอร์ เนี่ยอาจจะ อาจจะจบ แต่ประเด็นที่ตอนนี้น่าจะต้องมีการขุดคุยกันต่อไปก็คือเรื่องภาษีเนี่ยแหละ
อืม ใช่ก็คุณจินก็ลองไป ดูใน search อินเทอร์เน็ตเนี่ย ตอนนี้กำลังยอดฮิตคนมีถึงขนาดมานั่งคำนวณภาษีของณเดชน์รายได้คือ
อืม
แล้วผู้จัดการณเดชน์ล่ะคือตอนนี้ถ้า Google คำว่าดาราภาษีเนี่ย
โอ้โหมา
คนจะเริ่มสนใจแล้วก็มันก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยที่บอกว่า
เรื่องนี้เลย
เออถ้าเกิดว่าดาราที่ได้ค่าตัวครั้งหนึ่งเป็นล้านๆหรือไปงานครั้งหนึ่งได้เป็นแสนเนี่ยแล้วไม่จ่ายภาษีเนี่ย พวกเราที่ได้เงินเดือนไม่กี่พันหมื่นหนึ่งสองหมื่นก็จ่ายกันอานสิอะไรเงี้ย
อืมอืม ใช่
คือมันก็เริ่มทำให้เกิดการถกเถียงแต่คนที่สบายที่สุดคือกรมสรรพากร
อืม อืม แต่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด คุณวีณาเห็นว่าเรื่องนี้สอนให้ว่าให้รู้ว่า
ก็น่าจะสอนให้รู้ว่า ก็ทะเลาะกับใครก็ได้แต่อย่าไปทะเลาะกับคนเก็บภาษี
ค่ะ